สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นำเรื่องบัตรคนจน สี่ เรื่องมาเล่าให้ฟัง ฟังรายละเอียดดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เน็ตคนละครึ่งสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ อันนี้กสทช.ออกประกาศข่าวมานานว่าจะ ชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ หากคณะรัฐมนตรีอนุมัติผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็จะได้ลงทะเบียนและสมัครใช้งาน กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ต่างๆนะครับ ในราคาถูกก็คือจะได้ใช้เน็ตความเร็วสูง ขนาด Data ใช้ Data ได้ สี่สิบ จิกะไบต์ต่อเดือน ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าแพ็กเกจ ที่ค่าย มือถือค่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆให้บริการอยู่นะครับ พี่น้องประชาชนคนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็รอฟังข่าวนี้อยู่ว่า จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ยังไม่มี การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งไหน ได้มีการเสนอเรื่องครั้งนี้เข้าที่ประชุมครม.นะครับ ก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้การประชุมครม.ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว การประชุมครม.จะมีครั้งต่อไปในเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ สรุปในเดือนพฤศจิกายนตลอดทั้งเดือน ก็ยังไม่เข้าครม.นะครับ เรื่องเน็ตคนละครึ่ง สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนยังไม่เข้าครม.นะครับ ต้องรอลุ้นในเดือนธันวาคมต่อไปว่าจะเข้าสัปดาห์ไหน แต่กสทช.ก็มีข่าวมานานแล้วว่าจะชงเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ก็ยังไม่เข้านะครับ เรื่องที่หนึ่งวันนี้ เรื่องที่สองครับ การลงทะเบียนใหม่ บัตรคนจนนะครับ ขณะนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ออกเกณฑ์ใหม่ ออกหลักเกณฑ์ใหม่ว่า คนมีรายได้เท่าไหร่ อะไรยังไง มีกี่ข้อ คุณสมบัติผู้จะมีสิทธิ์ได้รับ สิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยอยู่ในระหว่างออกเกณฑ์ใหม่ แล้วก็เตรียมการที่จะลงทะเบียนรอบใหม่ แต่วันที่ที่จะลงทะเบียนรอบใหม่นั้น ยังไม่ได้มีข่าวออกมานะครับ ซึ่ง ข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงการคลังได้เร่งดำเนินการ เพื่อที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ให้ไวนะครับ แต่ ยังไม่ได้กำหนดวันที่นะครับ ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังว่าเตรียมการเสร็จเมื่อไหร่ และเมื่อเตรียมการเสร็จแล้วคงจะมีข่าวออกมาและประกาศลงทะเบียนรอบใหม่กันต่อไป แต่แน่นอนครับ เรื่องการลงทะเบียนรอบใหม่ ก็จะต้องมีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.และที่ประชุมครม.อนุมัติก่อน จึงจะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างเตรียมการนะครับ หลายคนก็อยากลงทะเบียนรอบใหม่แล้ว โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ ก็ถามกันมาบ่อยนะครับ คำตอบคือยังไม่มีวันที่ที่แน่ชัด แต่กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างการเตรียมการจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับ สำหรับคนใหม่นะครับ สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เดือดร้อนนะ ถ้าเขาให้ลงทะเบียนรอบใหม่ตามข่าวแล้วคนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนคนเก่าเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนใหม่แต่เขาจะเอารายชื่อทั้งหมดไปตรวจคัดกรองใหม่ครับว่าใครได้รับสิทธิ์จึงจะได้ใช้ต่อใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็ สิทธิ์หลุดไปก็ไม่ได้มีสิทธิ์บัตรคนจนต่อไปอันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับข่าวที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ตลอดมาแล้วก็ขณะนี้เรื่องลงทะเบียนรอบใหม่ยังไม่แน่ชัดว่าจะลงวันไหน นะครับก็อยู่ระหว่างการเตรียมการรอฟังข่าวว่าจะเข้าคอรอมอสัปดาห์ไหนกันแน่ในเดือนธันวาคมหกแปดครับ เรื่องที่สามครับ การให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อของกับร้านค้าคนละครึ่งพลัสได้ อันนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมการเช่นเดียวกัน โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ นายเอกนิตินิติทันประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจและมีการประชุมคอรมอด้านเศรษฐกิจแล้วและก็เห็นชอบว่า ให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนสิบสามล้านกว่ารายเนี่ยสามารถนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อของกับร้านคนละครึ่งพลัสได้ซึ่งร้านคนละครึ่งพลัสนี่ มี เก้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าร้านค้าทั่วประเทศนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็จะมีร้านค้าที่ให้เลือกซื้อของได้อย่างมากมายหลายร้านกว่าเดิมนะครับก็เรื่องนี้ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสัปดาห์ก่อนว่า ในเรื่องการเชื่อมโยงระบบร้านคนละครึ่งพลัสให้สามารถใช้บริการกับบัตรประชาชนได้ของผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนได้นั้นนะครับ ให้บริการขายของให้บัตรคนจนได้นั้นรัฐบาลจะเป็นผู้เชื่อมโยงระบบให้ร้านคนละครึ่งพลัสกันต่อไปและเชื่อมโยงระบบให้กับร้านค้าคนละครึ่งพลัสสำเร็จเมื่อไหร่ บัตรคนจนซื้อของคนละครึ่งพลัสได้เมื่อไหร่รัฐบาลก็จะประกาศข่าวออกมาอีกอันนี้ก็อยู่ในช่วงการเตรียมการอยู่นะครับก็รอฟังข่าวว่า จะประกาศให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนซื้อของกับร้านค้าคนละครึ่งพลัสได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไปอันนี้ก็ต้องรอฟังข่าวจากรัฐบาลอีกครั้งนะครับ เรื่องที่สี่ครับบัตรคนจนเดือนธันวาคม ได้เงินเท่าไหร่ไปซื้อของต่างๆนะครับ ก็จะมีวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าแปดนะครับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อของได้นะครับซื้อสินค้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับในเดือนธันวาคม เดินทาง มีวงเงินให้ใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้กับ ซื้อตั๋วรถได้ซื้อ ตั๋วโดยสารสาธารณะได้นะครับอันนี้วงเงินซื้อสินค้า กับวงเงินค่าเดินทางเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดนะครับรูดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับใช้บริการอย่างเดียวนะครับ ค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนอันนี้เงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดเขาให้ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกแปดจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดใช้วันไหนก็ได้ใช้แล้วหมดไป รอวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเข้าใหม่นะครับอันนี้คือวงเงินวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะครับสำหรับค่าก๊าซหุงต้มใครยังไม่ใช้ในเดือนตุลาและพฤศจิกายนหกแปดเลยก็ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบธันวานะครับส่วนใครใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเดือนธันวาไม่ได้ใช้นะครับรอเงินเข้าใหม่หนึ่งมกราคมหกเก้านะครับอันนี้วงเงินปกติที่เคยได้แล้วอยู่แล้วทุกเดือนนะครับแต่เดือนธันวามีพิเศษก็คือ ได้เพิ่มมาแปดร้อยห้าสิบเพราะว่าเดิมได้วงเงินซื้อสินค้าสามร้อยนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มมาแปดร้อยห้าสิบจึงทำให้มีวงเงินซื้อสินค้าในเดือนธันวา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันที่สิบเก้าธันวา ผู้พิการมีบัตรคนจนนะครับได้รับเงินเพิ่มเบี้ยพิการสองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักเงินเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยพิการทุกเดือนนั่นแหละครับสิบเก้าธันวาคมโอนสองร้อยนะครับเงินเพิ่มเบี้ยพิการยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจน ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเมื่อเดือนกันยายนหกแปด เพราะยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารกับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับโอนในเดือนกันยายนไม่สำเร็จต่อมาเขามีการโอนเก็บตกมาแล้วสองรอบในวันที่ยี่สิบสี่ตุลา ก็ยังโอนไม่สำเร็จยี่สิบสี่พฤศจิกาก็ยังโอนไม่สำเร็จวันที่ยี่สิบสี่ธันวา กรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินพิเศษ ให้คนที่ยังไม่ได้รับ เป็นรอบโอนเก็บตกครั้งที่สามนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ โดยผู้ที่ได้แปดร้อยก็คือคนเกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยแปดนะครับผู้สูงอายุทุกคนนั่นแหละที่มีบัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับเงินก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใครที่เกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยแปดได้แปดร้อยเต็ม ใครเกิดกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคมนะครับ เกิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยแปดจนถึงเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยแปดก็จะได้ลดน้อยถอยลงตามลำดับก็คือเกิดก่อนเกิดกุมภาเกิดในเดือนกุมภาก็ได้เจ็ดร้อย ศูนย์แปดนะครับมีนาก็ได้ หกร้อยเมษาศูนย์แปดได้ห้าร้อยพฤษภาศูนย์แปดได้สี่ร้อยเกิดมิถุนาศูนย์แปดได้สามร้อยเกิดกรกฎาคมสอง สองห้าศูนย์แปดได้สองร้อยเกิดสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดได้หนึ่งร้อยทำนองนี้นะครับผู้สูงอายุที่ที่มีสิทธิ์บัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับเงินก่อนหน้านี้เพราะยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ก็ให้ไปผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักด้วยนะครับจึงจะได้เขาจะโอนเก็บตกให้ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดจำนวนหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยตามหลักเกณฑ์ที่พูดมาเมื่อกี้นะครับยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดก็รอรับเงินโอนนะครับ แต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดนะครับ อ่านี้นะครับ ใครไม่ยอมผูกพร้อมเพย์เลยก็จะได้เงินเช่นเดียวกันเขาจะโอนเข้าบัญชี เดียวกันที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับแต่เฉพาะรอบยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดนี้นะครับเขาจะโอนใครไม่ผูกพร้อมเพย์เขาจะโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยสูงอายุทุกเดือนเลยนะครับที่ที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนบัญชีนั้นแหละก็ใช้รับได้นะครับเฉพาะรอบยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดรอบเก็บตัวครั้งที่สามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีเงินชนิดนี้นะอีก เงินพิเศษผู้สูงอายุผู้มีบัตรคนจนนี้ในปีสองห้าหกเก้านะครับ เขาก็จะแบ่งโอนสามงวดเหมือนเหมือนกันกับปีนี้แหละ โดยงวดที่หนึ่งกับงวดที่สองนี่ก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ส่วนงวดสุดท้ายหากไม่ยอมผูกพร้อมเพย์ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยผู้สูงอายุก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีผู้สูงอายุไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าจะใช้บัญชีนี้รับเงินแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าเงินพิเศษผู้สูงอายุบัตรคนจนนี่ครับหลักๆเขาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ แต่มันมีพิเศษก็คือยี่สิบสี่ธันวาหากไม่ยอมผูกพร้อมเพย์ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับ ทั้งหมดคือสี่เรื่องบัตรคนจนนำมาบอกมากล่าว ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้รับรู้รับทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ